มีกี่สะดึงก็ต้องตรึงลายยักษ์แคระไว้ก่อนค่ะเมื่อกระแสมรดกโลกแห่งใหม่ของไทยยังพาให้ผู้คนหลั่งไหลสนใจมาทำความรู้จักกับเมืองโบราณศรีเทพ ไม่เว้นแม้แต่สายคนรักผ้าที่อยากอวดความงามของเมืองโบราณผ่านงานฝีมือ โดยเป็นประติมากรรมที่มีเอกลักษณ์และยังคงสมบูรณ์พอจะทำให้แคระแบกเป็นเหมือนภาพแทนเมืองศรีเทพที่ผู้คนจดจำชุมชนคนทำผ้าปักมือในนามวีรดาผ้าพื้นเมืองที่ก่อตั้งโดยคนศรีเทพจึงหยิบยืมศิลปะสมัยทวารวดีที่เลื่องชื่อบริเวณฐานสถูปเขาคลังในที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียมาออกแบบเป็นลายเส้นก่อนเติมเต็มด้วยงานปักมือค่ะ ใช้ไหมสีขาวปักให้เห็นเด่นเป็นโครงร่างด้วยเทคนิคปักโซ่กำหนดตายตัวไว้เพียงเท่านี้ที่เหลือคือหน้าที่ของช่างฝีมือสมาชิกกลุ่มราว30ชีวิตที่อวดลีลาผ่านฝีเข็มและเส้นไหม ชุบชีวิตงานศิลป์อายุนับพันปีขึ้นใหม่บนผืนผ้า
คุณผู้ชมคะคอลเลกชันศรีเทพของที่นี่ต้องบอกว่ามีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ อย่างอันนี้ที่เห็นก็คือเป็นย่ามเป็นคอลเลกชันแรกๆเลยลายอาจจะยังไม่เป๊ะมากแต่ว่าสีสันคือหวานมากนะคะน่ารักเลยทีเดียวค่ะหรือว่าอย่างที่เห็นนี้อันนี้เรียกว่านี่เลยเจ้าของผลงานอยู่ตรงนี้แล้วนะคะยายพันธุ์ค่ะวัย82 แล้วคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นช่างมือหนึ่งอีกคนนะคะของกลุ่มเลยยายขาอันนี้ใช้เวลานานไหมคะปักแต่ละครั้ง
อันนี้ วันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ได้แล้วปักทั้งวันเลยไหมคะ ปักทั้งวันเลย
ทั้งวันทีก็เมื่อยก็ลุกไป
เมื่อยก็ไม่ทำเนาะยายเนาะ แล้วอย่างที่ตอนนี้ทำอยู่ยายขาโชว์ให้กล้องดูหน่อยอันนี้ปักอะไรอยู่คะ
จะแค่
อ๋อคืออันนี้คุณผู้ชมคือจะมีแค่โครงเนาะแต่ว่าอันนี้ยายพันธุ์ปักเต็มๆเลยใช่ไหมคะ ข้างในนี้เป็นอะไรคะลายข้างในนี้
หลายดอกไม้
ยาย82แล้วยังมองชัดอยู่ไหมคะ
บางทีมันก็สัตว์บางทีมันก็ไม่สัตว์
แต่ปักทั้งวันอีกด้านหนึ่งพี่หน่วยของเราเป็นอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมที่ ปักลายได้อย่างสวยงามนะคะ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างคะลายสีเทพนี่ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ไม่ยากอะค่ะ พอดีถ้ามีรูปแบบเนี้ยเราก็ทำดอกไม้ใส่ง่าย
ค่ะแต่ที่ดังสังเกตเห็นคือที่เนี่ยเขาเลือกสีกันสวยมากเลยพี่หน่วยเลือกยังไงบ้างเวลาสมมติมีด้ายมากองให้เราแบบนี้
ก็พอตัวนี้เป็นสีอันนี้เราก็ ลองดูว่าเอาสีจะคล้ายกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอามาใส่ <chuckles>
พี่บอกเลยนะช่างพี่สุดยอดทุกคนทำมาหลายปีมากก็คือบางคนก็ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่ามันไม่ใช่งานประจำเนาะมันเป็นงานเขาเรียกว่า อะไรได้เสริมเนาะเขาก็จบไปทำงานทำการเข้ามาเขามานั่งทำอันนี้เราก็ไม่ได้เร่งเขาปล่อยเขาตามคืองานพวกนี้มันจะสามารถเร่งไม่ได้มันเป็นตามจินตนาการถ้าเร่งแล้วงานศิลปะเนี่ยมันเร่งไม่ได้ยังไงเมื่อกี้ก็โทรมา ก็ไม่เมื่อเช้าก็ส่งไป2 ใบ คือสีเทพทั้งนั้นเลย
ศิลปะของเพชรบูรณ์เยอะครับ นะแต่ว่าที่เราได้เริ่มต้นคือเราได้ใช้ เยาวชน ในการช่วยวาดรูปออกแบบ พวกนี้ แล้วก็ดีไซน์แบบออกมานะก็เลยเป็นงานที่มันสร้างสรรค์รายได้ให้กับชุมชนตั้งแต่ เยาว์วัยจนถึงสว
มีทั้งลวดลายที่กำลังไปได้กับกระแส หากย้อนไปยังมีของดีของเด่นจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สร้างชื่อให้กลุ่มผ้าปักวีรดาเมื่อราว3 ปีก่อน คือลวดลายที่เล่นกับความงามของสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแลนด์มาร์คแห่งสำคัญของเขาค้ออย่างวัดผาซ่อนแก้ว สีสันและลวดลายจากกระเบื้องเกิดเป็นศิลปะแบบนามธรรมที่นำมาต่อยอดลวดลายได้ไม่รู้จบค่ะ บวกกับเสน่ห์ของงานปักที่ทำให้คนรักผ้ายกให้เป็นนางเอกเสกความงามให้ผ้าเพชรบูรณ์มีความแปลกใหม่ซึ่งเป็นแนวทางตลอด 8 ปีของวีรดาผ้าพื้นเมือง
สมัยแรกเราก็คือ เราเอาผ้าธรรมดาผ้ามัดหมี่มาต่อหัวต่อเชิง มันก็ได้ที่เราก็อยากให้เอาเพิ่มมูลค่าของเพชรบูรณ์บ้างผ้ามุก เราก็จับผ้ามุกมาต่อหัวต่อเชิงตอบรับมายังไงไหม คนที่เขาทำวัฒนธรรมก็บอกมันเจอ คือประมาณว่าถ้าเป็นคำพื้นบ้านนะผีบ้า <laughs> ประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวนี้ก็เจอทั้งจังหวัดนะ <laughs> แต่ตอนหลังนี่เราเริ่มมามีอัตลักษณ์มากขึ้น จิบอัตลักษณ์ของเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็น ฟอสซิลปลาท่าพล ยิ่งแต่ช่วงนี้มาเราได้มีลายอัตลักษณ์ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ นะก็เริ่มจับพวกนี้ พวกลายเขาเรียกพันพฤกษาหรือลายวัดผาซ่อนแก้วเนี่ย จะเป็นลายกระเบื้องแตก นะแล้วก็ ถอดออกมาเป็นการปักมือ ก็เลยทำให้เกิด งานชิ้นใหม่เกิดขึ้น ก็เลยตั้งชื่อว่าลายจักรวาลแห่งเพชรบูรณ์
ต้นทุนจากธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมและความหลากหลายของผู้คนในเพชรบูรณ์ยังส่งแรงบันดาลใจให้คนทำผ้านำไปใช้สร้างสรรค์ได้ไม่รู้จบเช่นคอลเลกชันสีเทพยังมีไอเดียถึงการถอดแบบลวดลายจากประติมากรรมเทวรูปองค์สุริยเทพที่คนทำผ้าขอนำมาสองทางเป็นงานปักบันทึกร่องรอยความงามจากอดีต อัญชลี โปสุวรรณ ไทย PBS รายงาน